Number one เลยค่ะ โป้ให้เลยค่ะโป้หน่อยค่ะโป้หน่อยโป้เลยค่ะ
เอาเด้อเอาเด้อลงไม่ดีเด้อพวกเจ้า
ห่วยมันคือคนละเสียงเอาลงตา
หาบ่มีแห้งส่วนหรอก
เอาไอ้นี่มันน่าเวียมือนี้มันแต่โอ้โหยางเดียดนะแม่
ป้าคอย
ป้าคอยจม
ป้าคอยอัน ยายอันยายให้กินเห็ดก่อนมือนั่นน่ะล่ะจ้า
พวกเป็นอันนี้ก็ไปไปช่วงหอดต้องตา
ค่ะ
เดี๋ยว
ตาบ่ให้บอก
สารสันตุน
Number one เลยค่ะ โป้ให้เลยค่ะโป้หน่อยค่ะโป้หน่อยโป้เลยค่ะ
เข้ากันแล้วก็ต้อง
ความอยู่
หาบ่มีแห้งส่วนหรอก
เอาไอ้นี่มันน่าเวียมือนี้มันแต่โอ้โหยางเดียดนะแม่ ผู้หนึ่งผู้ใจแล้วเนาะโอ้ยสวยละ
คนสวยเหมือนกันแหละค่ะ
สวย
รุ่นสารนี่สวยทุกคน
รุ่นสาร เข้ากันแล้วก็ต้อง
ความอยู่
มีแต่ผู้เฒ่านะ
หาบ่มีแห้งส่วนหรอก
เอาไอ้นี่มันน่าเวียมือนี้มันแต่โอ้โหยางเดียดนะแม่
เปลี่ยน
แม่รู้เรื่องหรอ
ป้าคอย
ป้าคอยจม
ป้าคอยอัน ยายอันยายให้กินเห็ดก่อนมือนั่นน่ะล่ะจ้า ป้าคอย
ป้าคอยจม
ป้าคอยอัน ยายอันยายให้กินเห็ดก่อนมือนั่นน่ะล่ะจ้า
ป้ามีแต่ผู้เฒ่า
เออคลิปนั่นล่ะ
เปลี่ยน
ด่าบ่ให้บอก อย่าไปบอก
สารสันต้น
หน่อไม้เราหลายหลาย
แม่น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 กับยองมาหน่อยยองมาหน่อย เปลี่ยน
ป้าคอย
ป้าคอยจม
ป้าคอยอัน ยายอันยายให้กินเห็ดก่อนมื้อนั่นน่ะล่ะจ้ะ
อันนี้ พวกเป็นอันนี้ก็ไปไปช่วงหอดต้องตา
ค่ะ
เดี๋ยว
หน่อไม้เราหลายหลาย
แม่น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 กับยองมาหน่อยยองมาหน่อย
มาแกงกิน
แต่น้องไม่สั่งไว้
เนาะ
แกงน้องไม่สั่งไว้ที่ละเงินยายติ๋มนี่ อันตัดไว้
ไผก็ไผก็
เอาเงินยายติ๋มจะเป็นสมบัติเขาตอนนั่งกินข้าว
ไปแวไปแวแกงเฮา
แกงเงิน
ผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อเออเออเออแม่นแม่น
พอเห็นอยู่คู่สั้นต้องร้อง
บ่โอ้
ป้าคอย
ป้าคอยจม
ป้าคอยอัน ยายอันยายให้กินเห็ดก่อนมื้อนั่นน่ะล่ะจ้ะ
ผู้หนึ่งผู้ใจละน้อยโอ้ยใจละ
คนสวยเหมือนกันนะคะ
สวย
รุ่นสารนี่สวยทุกคน
ดุนสาร
เออคลิปนั่นล่ะ
ผู้หนึ่งผู้ใจละน้อยโอ้ยใจละ
คนสวยเหมือนกันนะคะ
สวย
รุ่นสารนี่สวยทุกคน
ดุนสาร
มาแกงกิน
แต่น้องไม่สั่งไว้
เนาะ
แกงน้องไม่สั่งไว้ที่ละเงินยายติ๋มนี่ อันตัดไว้
หน่อไม้
ไผก็ไผก็
เอาเงินยายติ๋มจะเป็นสมบัติเขาตอนนั่งกินข้าว
ไปแวไปแวแกงเฮา
แกะเงิน
นี่
ชนอ๋อเออเออแม่แม่
พอเห็นอยู่คู่สั้นสองรอง
บ่โอ้
ค่ะบ่มีแห้งส่วนหรอก
เอาไอ้นี่มันน่าเวียงเหมือนแฮงมีแต่โอ้โหย่างเดียดนะแม่ผู้นึงผู้ใจแล้วนะโอ้ยใจละ
คนสวยเหมือนกันแหละค่ะ
สวย
รุ่นสารนี่สวยทุกคน
สงสาร
อันนี้ เป็นอันนี้ก็ไปไปช่วงหอดต้องตา
หอดไป
มันสิถอยไปอีกจังหน่อย ยับไปอีกแถว ก็เปียกดอก
แม่
ข้างหลังก็มาแกงกิน
กันน้อยสังไพ ก็แกงน้อยสังไพที่ละเงินยายติ๋มนี่ อันตัดไว้
หน่อไม้
ไผก็ไผก็
เอาเงินยายติ๋มจะเป็น
เอาเด้อเอาเด้อลงให้ดีเด้อพวกเจ้า
ห่วยมันคือคนละเสียงเนาะลงตา
ตลาดบ่มีหน่อไม้สดบ่นอแวะตลาดเอาแบบ
เปลี่ยนไป
แม่รู้ได้หรอเท่าไหร่
โอยกันแล้วแหละประสาทมัน
ตัวมัน
ประสาทได้แล้ว
อันนี้ เป็นอันนี้ก็ไปไปช่วงหอดต้องตา
หอดไป
ค่ะบ่มีแห้งส่วนหรอก
เอาไอ้นี่มันน่าเวียงเหมือนแฮงมีแต่โอ้โหย่างเดียดนะแม่
ลำบวันเลยค่ะ โป้ให้เลยค่ะโป้หน่อยค่ะโป้หน่อยโป้เลยค่ะ
กันน้อยสังไพก็แกงน้อยสังไพที่ละเงินยายติ๋มนี่ อันตัดไว้
หน่อไม้
ไผก็ไผก็
เอาเงินยายติ๋มจะเป็น
อันนี้ เป็นอันนี้ก็ไปไปช่วงหอดต้องตา
หอดไป
หน่อไม้ละหลายหลาย
แม่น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 กับยองมาหน่อยยองมาหน่อย
ตลาดบ่มีหน่อไม้สดบ่นอแวะตลาดเอาแบบ
เข้ากันแล้วก็ต้อง
ความอยู่
เออคลิปนั่นล่ะ หน่อไม้ละหลายหลาย
แม่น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 กับยองมาหน่อยยองมาหน่อย
หน่อไม้ละหลายหลาย
แม่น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 กับยองมาหน่อยยองมาหน่อย นะเพิ่นเราบ่พร้อม
หาบ่มีแห้งสวดหรอก
ค่ะผู้เฒ่า
เอาอีหลีมันได้เวียงมื้อนี้มีแต่ผู้โบย่างเดียดๆนะแม่
เปลี่ยน
แม่ผู้เล่เหรอ
หน่อไม้หลายหลาย
แม่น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 กับยองมาหน่อยยองมาหน่อย เปลี่ยน
แม่ผู้เล่เหรอ ผู้หนึ่งผู้แต่ละน้อยโอ้ยแต่ละ
คนสวยเหมือนกันแหละค่ะ
สวย
รุ่นสารนี่สวยทุกคน
สงสารเนี่ย เอาเด้อเอาเด้อลงไม่ดีเด้อพวกเจ้า
ห่วยมันคือคนละเสียงเนาะหลวงตา
ป้าคอย
ป้าคอยจม
ป้าคอยอัน ยายอัน